เก็ตชินภัสร์โพสต์ส่งอีเมลหาพิธาลั่นคุณไม่ใช่นายก จากกรณีอิสราเอลประกาศสงคราม หลังกลุ่มฮามาสบุกโจมตีชาวไทย ถูกจับเป็นตัวประกันด้วยนั้น คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ผมเพิ่งวางสายโทรศัพท์จากการพูดคุยกับท่านทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย และพี่น้องแรงงานคนไทยในอิสราเอล จากการประสานปีกแรงงานพรรคก้าวไกลได้ทราบมาว่า สถานการณ์มีความรุนแรงต่อเนื่อง และได้รับคำร้องว่าครอบครัวของแรงงานที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ไม่สามารถติดต่อญาติที่อิสราเอลได้ และกำลังตกอยู่ในความกังวลอย่างมาก หากท่านมีญาติไปทำงานที่อิสราเอล และบัดนี้ยังติดต่อไม่ได้ ท่านสามารถระบุชื่อของบุคคล เมืองที่พำนัก มาที่อีเมล พิธา at move forward party dot org เพื่อรวบรวมเป็น Database ประสานงานกับสถานทูตอิสราเอล และหรือส่งมอบต่อกระทรวงต่างประเทศต่อไปได้ สุดท้ายขอเป็นกำลังใจและสนับสนุนรัฐบาลและข้าราชการไทย ในการคลี่คลายวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาวไทยในอิสราเอลครับ และต่อมาเก็ตชินภัสร์ กิจเลิศสิริวัฒนา รองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ผมอีเมลคุณพิธาแล้วครับ